ใครที่สนใจไปงานไหว้ครูสอนรักเพชรวิเชียรที่หน้างานนะคะ มีเก้าอี้ให้บริการนะคะ อยู่ที่ตัวละหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งวัน ถ้าสนใจสองวันนะคะ อยู่ในราคาที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ย้ำสองวันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ เท่านั้นพารานี้นะคะค่ะ ใครที่สนใจสองวันนะคะ ก็รีบตัดสินใจได้เลยนะพรุ่งนี้เตรียมจับจองกันได้เลยนะคะ ที่ไหนอ่าก็ทักกันเข้ามาได้เลยเหมือนเดิมทางเดิมนะคะ ช่องทางเดิมคือสอนรักเนตรชนกเพชรวิเชียรนะคะทักเข้าไปตรงนั้นเลยนะคะ แล้วก็บอกว่า สนใจจองบัตรหน้างานค่ะ แล้วเขาก็จะมีแอดมินส่งต่อไปให้เหมือนกับ อี พี สามเลยส่งต่อไปแค่ช่องทางบ้านเขียวครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจกลุ่มปิดงานไหว้ครูของสอนรักเพชรวิเชียรนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาท คุ้มแล้วคุ้มอีกย้ำนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาท อันนี้ต้องบอกก่อนว่าอยู่ที่ราคาเดียวนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ทุกคนเอ่อทำไมต้องถูกขนาดนี้ต้องต้องขออนุญาตแบบบอกออกตัวกันไปก่อนนะคะ น้องเราต้องการให้ทำบุญจริงๆขาดเหลือตรงไหนเราก็ support สนับสนุนเพิ่มเติมกันเข้าไปเองนะคะจัดสรรกันเอาเองนะ คือ จากที่ดูราคาแล้วนะคะ ทุกคนทุกคนจะร้องโอ้โหถูกแสนถูกแต่อะไรเนี่ยจัดงานต้องยิ่งใหญ่โตมาหมโหฬารแน่นอน แต่ว่า ค่าเข้างานค่าดูค่ากลุ่มปิดทำไมถูกจังมันเป็นเอ่อความตั้งใจของบ้านเรานะทั้งสามคนพี่น้องและคุณพ่อแม่คุณคือเราคุยกันแล้วค่ะ เราต้องการอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ เพื่อทุกคนได้เข้ามาทำบุญกันด้วยกันเยอะๆนะไม่อยากจะไปตั้งราคาที่ค่อนข้างสูงอะไรยังไงนะคะ ทุกคนค่ะก็อยากจะบอกว่ากลุ่มปิดดูได้สองวันนะคะ ในพาราเดียวนะ อันนี้น้องนุ่นเราเคาะมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ้านเราด้วยนะ ใครที่สนใจไปงานไหว้ครูสอนรักเพชรวิเชียรที่หน้างานนะคะ มีเก้าอี้ให้บริการนะคะ อยู่ที่ตัวละหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งวัน ถ้าสนใจสองวันนะคะ อยู่ในราคาที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ย้ำสองวันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ เท่านั้นพารานี้นะคะค่ะ ใครที่สนใจสองวันนะคะ ก็รีบตัดสินใจได้เลยนะพรุ่งนี้เตรียมจับจองกันได้เลยนะคะ ที่ไหนอ่าก็ทักกันเข้ามาได้เลยเหมือนเดิมทางเดิมนะคะ ช่องทางเดิมคือสอนรักเนตรชนกเพชรวิเชียรนะคะทักเข้าไปตรงนั้นเลยนะคะ แล้วก็บอกว่า สนใจจองบัตรหน้างานค่ะ แล้วเขาก็จะมีแอดมินส่งต่อไปให้เหมือนกับ อี พี สามเลยส่งต่อไปแค่ช่องทางบ้านเขียวครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจกลุ่มปิดงานไหว้ครูของสอนรักเพชรวิเชียรนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาท คุ้มแล้วคุ้มอีกย้ำนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาท อันนี้ต้องบอกก่อนว่าอยู่ที่ราคาเดียวนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ทุกคนเอ่อทำไมต้องถูกขนาดนี้ต้องต้องขออนุญาตแบบบอกออกตัวกันไปก่อนนะคะ น้องเราต้องการให้ทำบุญจริงๆขาดเหลือตรงไหนเราก็ support สนับสนุนเพิ่มเติมกันเข้าไปเองนะคะจัดสรรกันเอาเองนะ คือ จากที่ดูราคาแล้วนะคะ ทุกคนทุกคนจะร้องโอ้โหถูกแสนถูกแต่อะไรเนี่ยจัดงานต้องยิ่งใหญ่โตมาหมโหฬารแน่นอน แต่ว่า ค่าเข้างานค่าดูค่ากลุ่มปิดทำไมถูกจังมันเป็นเอ่อความตั้งใจของบ้านเรานะทั้งสามคนพี่น้องและคุณพ่อแม่คุณคือเราคุยกันแล้วค่ะ เราต้องการอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ เพื่อทุกคนได้เข้ามาทำบุญกันด้วยกันเยอะๆนะไม่อยากจะไปตั้งราคาที่ค่อนข้างสูงอะไรยังไงนะคะ ทุกคนค่ะก็อยากจะบอกว่ากลุ่มปิดดูได้สองวันนะคะ ในพาราเดียวนะ อันนี้น้องนุ่นเราเคาะมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ้านเราด้วยนะ